จ้ะเอะพากกันนอนตื่นพากกันหักกันนอนตื่นนี่สบายดีแล้วนี่สบายดีนี่นี่สบายดีสบายดีสบายดีไอรินไปเล่นหัวละไอรินสบายดีแล้วนี่สบายดีนี่สบายดีแล้วอู้ย่าได้ไฟอ่าได้ไฟปูแขนม่อุ้ยปูแขนให้ เมวิผูกแขนให้สองอันเลยสองข้างเลยเน่ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าค่ะนี่นี่มารอบนี้ก็จะจ้ากำลังไถ่ายน้าถแล้วหน้าเมวิเมวิถ่ายหน้าแต่มองที่ก็จะจถ่ายนั้นโมเมนต์ของเมวินะคะโคลนของพี่น้องกันนี่แหละเออแต่ของเมวินี่ ตรงนี้อุ้ยถ่ายแล้วแล้วนี่เม่อุ้ยถ่ายแล้วแล้วนี่อยู่จังเลก็บวานเข้าเนาะข้าววานข้าผายนี่รถอีแต็กก็ได้แเต็กเตกเตกรถอีแตก็กอีแตก็กอืมคอเป็ดมาเท่านี้บบมีหานแล้วเมื่อ้ยขายไปแล้วหานมีแต่เป็ด มีแต่เป็ดกับกับเป็ดกับกลับกับกับ,กบเห็นบ่อยลุกหน้าเนี่ยอย่าน่อยก็ตกกล้าดำหน้าเลยเนาะทุกคนอีกกดดนี้ก็ได้เออนี่จ้าเอ๋ <c oughs> เอไออุ่นนอนตื่นละไออุ่นหัวก,ก็ตื่นอี่จองเท่าลกหญ้านะคะนี่แม่อุ้ยสิปู่อันพักบัวอู่มองนูน้นปูก แต่ก้ place, ็ปลูกอยู่ท้องนาแล้วไหมเนาะไถแล้ววันนี้ไถท้องนาแล้วก็เลยเอามาปลูกอยู่ข้างข้างเฮือนอันนั้นกุ๊กอันยังก็หาอันเคพื่อนยังขมากยังไงโอ้ไม่ยังก็หาปุ๋ยปุ๋ยยังปุ๋ยขี้หมูปุ๋ยขี้หมูหญ้าอันนี้ตั้งหลายหญ้าอันคือ กกพักบ้วนนี่นะกวกไปใส่ละใสกับอันซ่านะค่อยคอเห็นกกซ่าไปใส่ละโอ,โอ้ก่อนทำไม้พ่นร้อนพ่นเลยเพราะมันปุต,ตายที่แบบน,นั้นแม่ที่ สองพี่น้องนอนแล้วเมื่อยเล่นในมาพี่ละมู่หลายพี่น้องนี่ไอลินใก,นกนล้อุ้นละพากันเดี๋เดเืเป็นยังเป็นยังเป็นยังไออุ่นให้แล้วนี่นี่นี่ปลานางนึ่งข้านี่เห็นบปล่แม่บุได้เห็ดอย่างเชิญปลานางด้วยเดี๋ยวเห็นตอนนี้นี่นี่ปลานางนึ่งข้าวนึ่นงข้าแรงไอฝนตกวันนี้ มืดมืดเนี่ยคอยไปได้ลงแจกฮอนถหฮอนเอ้าแม่อุยก,กับอ,กอุยเฮ็ดลาบลาบยังกง่ะลาบซีนลาบซีนปันลูกเคยกิดนะบันนี้ ซื้อจากบาทอันผ่านนึงนี่เนาะเบิ่งก็เจ้าเฮ็ดพูดขายมันกินได้ยุติหนิแม่กินได้แลยง่วงยังข้องัวงก็เจ้าคือข้าวงัวเป็นโลกอยู่หัวเาลี้ยงง่วงบุเป็นตีกินได้ย่ะบุเป็นอย่างที่เขาบุเป็นอย่างนี้นี่ย่านกในข่อยขัวเขาเลี้ยงอย่างนี้ฮะข้อบัรโดดนี่หัวเลี้ยงคู่มือก็เป็นกินได้ยุ่งกินได้ยู่เนาะ งัวก็จะอันโหก็จะซีดวัคซีนดินี่ซีดให้มันอยู่อะบริสีบริสีผมบอกจะเลือกออกีดียู่นะเลือกออกป่าให้ดินะจะมีได้๋ยสั่แล้วก็เข้ามาใช่ไหมตัวนี้เหรอปกติปกติพอยลินบุกินเนลยฮัลล์ปกติพอยลินเราบุกินได้สีนัวเออเออลองเบิ้งเธอเรากิน

ใกล้เมียวินอนเปียกฝนเราไปจับเข้าได้อ้ันนี้อเไันนี้กินข้าวเหนียวอนั่งลุกๆนั่งลุกก็มีไข่จะใส่อวยมาดูห่ให้แม่เบิ่งนุ่งอีลากินข้าวกับยังกินข้าวกับยังกินข้าวกับไข่ไออุ่นนอนอยู่พุ่นนอนอดิบุ้ง นั่เต็มเลยนะทำคนเดียวใคราวผมเคราวป้งคนเดียวติดมืออุ๊ไอ้ดินท้าครับแป้งไปแดงคนมาแล้วจากได้ยินเสียงเปิดประตูยู่ยันเม้นมาแล้วกันวันลินก็จะเห็น อ่อกินๆอีกละกันะยาคนเก่งกินจ้ะเอาข้าเหนียวจำไข่ให้เบิ้งด้วคฮะเอาข้าเหนียวจำไข่ด้วอืกินข้าเหนียวป็นตแซ่บแบบนี้อืมโอเคที่ขำไงนสุดที่กับไข่้าเนน้ต้มนี่ให้มั้มบุเป็นเอะมันเคยกินยุก Kan bobet deh ngentum. No nah, umi witak ah. tum.